สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปดูการจัดขนมไทยให้เป็นไอเดียเก๋ๆนะคะ ความรู้สึกเหมือนจิบเครื่องดื่มยามบ่าย ชิลๆค่ะ เซตที่สั่งมาก็จะมีขนมไทย 5 อย่างให้เลือกนะคะ อยู่ในชุดทองเหลืองเก๋ๆมีฝาปิดขนาดพอดีคำค่ะ รวมไปถึงตะโก้หน้าเปิดนะคะ ที่จะเสิร์ฟแยกมา จำได้ว่าวันนั้นเลือกตะโก้ แล้วก็มีข้าวเหนียวสังขยา สัมปันนี ขนมต้ม และอันสุดท้ายก็คือ เปียกปูนค่ะ ส่วนชาสมุนไพรที่เราเลือกนะคะก็คือตะไคร้หอมอัญชันค่ะ และเราสามารถเลือกขนมฝาหลังได้ 1 ชิ้น ซึ่งวันนั้นก็เลือกเค้กเสาวรสค่ะ ชิ้นนี้เป็นตะโก้หน้าเปิดทับทิมกรอบค่ะ แถมมีคุกกี้งาม่อนและกลีบลำดวนมาให้ชิมด้วยนะคะ เอาเป็นว่าการจิบชาและพาชมของสวยในวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย